สวัสดีค่ะ ดิฉันนุสลินเตชะวงศ์นะคะ ก็ใครๆก็จะเรียกว่าเจลินนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารของตนเองนะคะ เป็นสินค้าOTOP นะคะหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบล อันนี้ที่จะมาแนะนำก็คือเจลินกุ้งเหยียดชาววัง ก็คือผลิตภัณฑ์กุ้งเหยียดนั่นเองนะคะ ผลิตภัณฑ์กุ้งเหยียดของเราเนี่ย มีความเป็นมาอย่างไร ก็คือว่าจริงๆแล้วที่บ้านเลยเนี่ย จะ ทำอาชีพเลี้ยงกุ้งนะคะ เคยทำอาชีพเลี้ยงกุ้งมา เราก็จะรู้จักการถนอมอาหาร การจะทำยังไงที่ว่าจะเก็บกุ้ง ไว้กินได้นานๆเนาะก็เลยเอามา ทำเป็นกุ้งเหยียด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวกุ้งเหยียดเนี่ย จะมีรสชาติ ก็จะออกด้วยหวาน แล้วก็เค็ม นะคะ มีอยู่สองรสนี้เป็นรส เฉพาะตัวเลยนะคะ จะมีความอร่อยมาก แล้วก็ กุ้งเหยียดของเราเนี่ยถึงว่าจะมีตามท้องตลาด เนาะจากหลาย ๆ แหล่งที่ผลิต แต่ของเราเนี่ยจะไม่เหมือนคนอื่นก็คือของเราจะมีความ กลมกล่อมของรสชาตินะคะ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็ส่วนเนื้อกุ้งแล้วก็ตัวกุ้งเนี่ยก็จะมีความกรอบ ตัวเนื้อกุ้งก็จะนุ่มนะคะ เพราะว่าเราทำจากกุ้งขาว นะคะ กุ้งขาวเนี่ยเราก็จะมีเยอะมากในพื้นที่ของ อำเภอบางปะกงนะคะ เป็นกุ้งขาวที่เลี้ยงในพื้นที่ของเราเองนะคะ ก็อยากจะฝากผลิตภัณฑ์เอาไว้นะคะ จะซื้อได้อย่างไรก็คือไปซื้อโดยตรงได้เลยที่ร้านครัวเจลินนะคะ ที่ เลขที่ 89/1 หมู่ 2 ตำบลบางสมัครนะคะ หรือว่าโทรมาที่หมายเลข 099-379-1485 นะคะ ก็สำหรับกล่องแบบนี้ก็ราคาไม่แพง บรรจุภัณฑ์ของเราก็จะสะอาดนะคะ แล้วก็ ใส่สินค้าได้ดูน่ารับประทานมากนะคะ ราคา 100 บาทนะคะ กล่องแบบนี้